ทดสอบ
อัมพวัน บุญญาธรนะครับ
ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่สี่
ก็
สี่
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
ทดสอบ
ไปยังพ่อบ้านแม่บ้านพี่น้องชาวบ้านสวายนะครับ ทุกคนทุกท่าน วันนี้คืนนี้นะครับ พิธีนะครับ พระราชทานเพลิงศพนะครับ พระครูอัมพวัน บุญญาธรนะครับ จะกำหนดขึ้นในเวลานะครับ เราจะกำหนดในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีการฌาปนกิจนะครับ ประชุมเพลิงของพระครูอัมพวัน บุญญาธรนะครับ ขอฝากไปยังพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ จักรินเป็นหน่วยใหม่นะครับ ที่ผมได้ใช้บริการนะครับ ได้ติดต่อกับท่านโดยโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สายตรง ก็ได้คุยราคาที่เป็นกันเองนะครับ ท่านก็ได้ตั้งราคาไว้ก็ไม่สูงมากนะครับ พอที่จะให้ช่วยกันได้ ผมก็เอามาเพื่ออยากจะให้พี่น้องบ้านเราได้มามีความสุขนะครับ เล็กน้อยในการสมโภชนะครับ กับค่ำคืนนี้ ก็อยากจะให้ชาว FC นะครับ หนังทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมนะครับในงานครั้งนี้ ก็ให้ทุกคนนะครับให้เกียรตินะครับกับงานนะครับ การฌาปนกิจนะครับ ของที่พี่น้องเราได้มาร่วม ผมก็อยากจะให้พี่น้องมาสนุกทุกท่านนะครับ สนุกทุกคน แต่ขอให้พี่น้องให้เกียรตินะครับ มาแบบดูเต้นสนุกสนาน ห้ามมีเรื่องมีราวนะครับ ห้ามทะเลาะวิวาทในเหตุในงานนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับ เรื่องที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับ ในวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะครับ ไม่อยากให้มีปัญหามองหน้ากันและยิ้มให้กัน มองหน้ากันแล้วอย่าไปมึ้งใส่กันว่ากันอย่างนี้ไม่เอานะครับ ผมอยากให้ทุกคนมาสนุกนะครับ สนุก สิ่งที่ผมต้องการนะครับ ณ ตอนนี้ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เรามาสนุกเพื่อเป็นการสมโภชนะครับ งานหลวงพ่อนะครับ พระครูอัมพวัน บุญญาธรของเราในค่ำคืนนี้นะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับครึ่ง ผมจะมีการประชุมเพลิงนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในที่ชาวบ้านสวายทุกท่านนะครับ เข้าร่วมนะครับ พิธีครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมจะใช้เวลาในการเปิดเพลงก่อนที่จะถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ขอปิดสักครู่นะครับ แล้วก็ทำพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเสร็จพิธีก็จะให้พี่น้องเราสนุกกันต่อไปนะครับ สัญญากับผมได้ไหมครับ ว่าเราจะไม่ทะเลาะกัน ถ้าสัญญาขอเสียงหน่อย ถ้าใครผิดสัญญา ผมจะปรับ 50,000 บาทนะครับ บอกไว้เลย ถ้าผมจับได้ คุณเสียค่าใช้จ่ายทั้งนั้นในงานที่ผมจ้างมา อ้าว ผมขอสัญญาในเครื่องเสียงครั้งนี้เลยนะครับ ถ้าใครผิดสัญญากับผม ผมจะปรับ จับได้ผมปรับทันที 50,000 บาทนะครับ ก็ขอแจ้งไว้ ณ โอกาสนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
เอา ยาวไป ยาวไป ไหนพี่ประสานอยู่ไหนเอ่ย